เปิดทางเปิดทาง
เปิดทางเปิดทางเปิดทางครับเปิดทาง
เปิดทางอะไร
นี่ไงครับต้นไม้ล้ม
เปิดทางเวอร์จินเหรอ
ขวาง เปิดทางครับเราจะเอาวินดึง
วินดึง
เอาขอนไม้ออก เราจะลองดูลองดู พี่
เออเดี๋ยวระวังไม้นั่นนะ
ไม้มันจะเวียงเข้ารถพี่นะ
ไม่มันสลิงจะฟาดรถไปไง
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
ออฟขึ้นนี้ได้ไหม ออฟเข้าตรงนี้ว่ะ ออฟขึ้นมานี่เลยเนี่ย
ไม้แบบเยอะกว่า
คนทำน้อยแต่กล้องเยอะ
ออกไหม
พอ
ออฟหัวซ้ายมาเลยครับพี่ดึงฮะดึงฮะ เดี๋ยวให้ออฟที่ออฟขึ้นมานี่เลยนะ
เออ
งั้นฟาดรถแน่ อุ้ยเท่ว่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยไหม
เท่ว่ะ
มีบอกสาวๆจะไปเที่ยวน้ำตกกันเดินไปก่อนเลย
เออใครเที่ยวน้ำตกเดินก่อนเลย
เอาใครไปเที่ยวน้ำตกเดินไปก่อน
ใกล้
เอาแล้วพี่ดึงทำไมพี่
ดึงเพื่อความมัน
พวกความมัน
ดึงเพื่อความมันเนี่ยเดินเที่ยวน้ำตกมันมีทางเดินอ่ะเดินก่อนเลย
อีกไปอีกไปเลย
ไม่รู้ว่าเราทำได้
เออ
เอ๊
โอเค
ขาดตอนเลือด ขาดขอบกรอบล่าง
กรอบล่าง
ดึงได้
มียัง
ดึงไปเลยดึงไปเลย ถ่ายไว้ถ่ายไว้หาดูยาก
ประมาณนี้
อุ้ยเชือกมันไหวไหมเนี่ย
ได้ป่ะดึงเลยพี่ปล่อยงั้นไม่ใช่
เหนื่อยนะเที่ยวเหนื่อย
แต่ถ้าเที่ยวห้างก็ไม่มีแบบนี้แหละถ้าเที่ยวห้างก็ไม่มีลุยน้ำ
ถ้าปลดไม่ได้ก็ หลบ แลนด์ยูเซอร์มาลาก
อ๋อแรงเตอร์มีวินใช่ไหม
มี ยิงก็ดันกันไปแล้วมั้ง โอ้โห
อย่าเพิ่งดันตอนนี้นะพี่
ผมว่าจะซื้อวินเหมือนกัน ไอ้ที่มันแถมรถมาด้วย
จักรยานอ้นมีวินป่ะ
มาก็มาถางเลย มัน
แก่แล้ว
หมดอายุไม่มันหมดอายุของมันแล้วนะ
มัน
มันทำอะไรได้บ้าง
มันไม่มีแกน
เออมันเป็นต้น
ไม้แปลกๆมันไม้พวก
หมากพวกมะพร้าวอะไร